สวัสดีครับพบกันอีกแล้วครับผมช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์คนโคราชอำเภอสีคิ้วนะครับผมอ่าแต่วันนี้เรามีรถมาเข้าใหม่ครับเข้าใหม่คันนี้ จะเป็นคันเก่าคันนึงครับมานำเสนอครับผมตัวนี้จะเป็นคิวบูล่าครับยี่สิบแรงครับผม ยี่สิบแรงก็มีเอาไปรับสำหรับทำไร่ทำนาครับสิบยี่สิบไร่ได้สบายครับผมตัวนี้ยี่สิบแรงก็ตัวใหญ่มากเลยครับผมเป็นชิบูล่าครับผม นี่ครับแห้งๆเครื่องดีครับเกียร์ดีครับผมอ่า ตัวนี้ก็จะเป็นไอ้แลนฮกครับผมหนึ่งห้าห้าสิบห้าแรงมากเครื่องยนต์สามสูบ
หนึ่งห้าศูนย์
ฮะ
หนึ่งห้าศูนย์
เออเนี่ยสิบห้าแรงมากเครื่องยนต์สามสูบ อ่ะยางสวยครับสี่เซนทั้งสองคันนี่ยางสวยทุกคันครับสภาพใช้ได้ครับผม อ่าเดี๋ยวเรามาดูเครื่องเกียร์ชิบูล่าก่อนเลยครับ ว่ามันเป็นยังไง อ่ะ เอาคันไหนก่อน ดูพร้อมกันสองคันเลยล่ะมา เปิดก่อน อ่าแล้วเรามาดู เฮ้ยดูไอตรงไหนไว้คันนี้วะ
ข้างใต้นู่นล้อท่อมันลงมา
ไหน
นั่นน่ะ
ท่อระบายเนี่ย
อืม
เอาดูก็ท่อระบายก็ได้ ดูนะครับ เป็นไงครับ มันไม่มี เมื่อเติมน้ำมันเครื่องเหรอหูหนูมันอยู่ลึกครับผม นี่เด้อพี่น้อง มันอยู่ลึกครับน่ะ มันเปิดบ่ได้ นี่ครับเอาดูตรงนี้ก็ได้ครับ นี่ โอ้ย มันวิทน้ำมันเครื่องออกมาครับ น้ำ ปั๊มน้ำแรงอยู่แล้วครับ แล้วน้ำบ่ดันขึ้นด้วยครับ ตัวนี้ ดูระบบหางระบบหางฮะ โอ้ ตัวนี้มัน อายก โรตารี่ใบเต็มครับนี่ เต็มเปี้ยเลย โรตารี่ใบใหญ่พร้อมตัวนี้เป็นราวแล้วครับนี่ เป็นราวแบบโรตารี่ไทยบ้านเราเลยครับนี่ โรตารี่กว้างอยู่เมตร เมตรห้าสิบด้วยครับ นี่เขียนไว้อยู่หนึ่งห้าห้าครับ อ๋อยางสวยเลยครับนี่สี่เซน ครับไม่กี่ตัวครับผม สวยทั้งหน้าทั้งหลังเลยยาง อ่า ปั่นโรตารี่เดี๋ยว ยางสวยที่เส้นนะครับสีมันหมอกนิดนึง เอาหน้ากากกระบาลยกสูงโพด ต้องหมุนแขนกลางเขาอีกแขนกลาง แขนกลางเปลี่ยนใหม่ให้ด้วยครับมันหมุนบ่ไป เงียบกิ๊บ เงียบทุกเกียร์ อ่า อ่าอันนี้จะเป็น ยังไง อ๋อ มีหูลากสาลี่เรียบร้อย ไปถึงใช้งานจริงได้เลยครับคันนี้ ระบบธรรมดาทั้งคัน อ่า โอเคเอาเดี๋ยวทำคลิปกันก่อนเดี๋ยวค่อยวิ่งแข่งกัน ไงละ ดูไอดูเครื่อง เฮ้ยนี่แบตใหม่ นี่ก็แบตใหม่ อ้าว ก็ตัวนี้ลืมแจ้งราคาครับ เก้าหมื่นแปดพันบาทครับตัวนี้ คีโบล่ายี่สิบแรงครับผมเอาไปทำนาสิบยี่สิบไร่สบายเลยครับ เก้าหมื่นแปดพันบาทไม่ต้องเดินตามครับราคานี้นั่งครับสบายสบาย ทำไร่ทำสวนได้เลยครับผมตัวใหญ่ อ่าตัวนี้สิบห้าแรงมากครับตัวนี้จะกว้างหนึ่งเมตรนะครับนี่ตัวนี้กว้างเมตรยี่ครับ คิโบล่ายี่สิบแรงนี่เครื่องยนต์สามสูบทั้งคู่ครับตัวนี้เป็นอีสกี้ครับสามสูบ ยี่สิบแรงเครื่องยนต์ direct injection ไม่ต้องเผาหัวครับผมทั้งสองคันให้คันนี้เผาไหม ไม่เผาเหมือนกันเนี่ยเครื่องมันดีหรอกว่า อ่าดูไอดูไอ ไอ้แจ๊ตึมเลย มีหอบมีหอบ เอาลืมถ่ายรูปก่อนเดี๋ยวค่อยมาเข้ากู้ถ่ายหน่อย อ๋อ อ่าปั่นโรตารี่ละ ตัวนี้ฝาโรตารี่ยังไม่มาด้วยครับเดี๋ยวหาใส่ให้ ถ้าท่านไหน ฮะ ถ้าท่านไหนซื้อก่อนก็เดี๋ยวหาใส่ให้ใหม่ครับ ถ้าไม่มีก็ตามนี่ครับตัวนี้อิสกิแลนโฮป ตัวนี้อยู่ที่ แปด อะไรดีวะสวยๆว่ารถเก้าหมื่นห้าพันบาทครับตัวนี้ อ่า ครับนี่ครับอยู่ที่เก้าหมื่นห้าพันบาทแถมแค่ลากอีกชุดหนึ่งครับ อ่าดูเงียบๆครับโรตารี่เอาไปละ เกียร์สอง เกียร์ไหน สองแล้ว เอาเกียร์สาม โอ้ไม่ยอมเหยียบคลัตช์เลยเงียบกิ๊บครับไม่มีหอดเสียง ตัวนี้เพิ่งขึ้นมาจากนาด้วยครับนี่ แห้งๆครับ นี่ขี้โคลนญี่ปุ่นครับใครอยากเห็นมาดูเลยครับตัวนี้เพิ่งขึ้นมาจากนายางสวยสี่เส้น ไปก็คือจบใช้งานจริงได้เลยครับ เปิดไฟตาดิ อ่าตัวนี้กระจกมันรุดครับเดี๋ยวติดให้ กระจกมา เดี๋ยวติดให้ตัวนี้ มีอะไรกวะ เขาหน้าก็ไม่รั่วไม่ซึมครับ ทั้งคู่ เอาไฟตาติดทั้งคู่ครับโอ้ยเฮ้ฮิโนมีไฟหรี่พร้อมว่ะ เออ
โหไหน
เฮ้ยไอจิบูล่า น่าใช่ครับใครได้ไปใช้งานลืมแล้วกันครับแห้งๆอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูคลิปวิ่งกันครับ วิ่งวนมาแล้วก็ถอยหลังนึงหน่ะไปวิ่งไปวนกันนู่นดูใครยิงแรงก็กันเนาะ แห้งๆทั้งคู่ครับ อีสกิแลนด์โฮปหนึ่งห้าศูนย์ตัวนั้นเก้าหมื่นห้าพันบาทพร้อมโรตารี่ครับ เรื่องแขนลากโทรมาคุยกัน ส่วนโอ้โห คิบูล่ายี่สิบแรงมากตัวนี้อยู่ที่เก้าหมื่นแปดพันบาท เออโรตารี่ มันลืมยกหางครับ อ่าพิกัดล้านก็ จังหวัดนครราชสีมาอำเภอสีคิ้วครับบ้านวังดงน้อยครับท่านผู้ใดที่จะมาก็ จับ จี พี เอส มาเลยครับผมอู่ช่างหลวงเกษตรแทรกเตอร์มาถึงที่แน่นอนครับผมอ่ามีซูตัวนี้ก็สองแสนเจ็ดหมื่นบาทครับ ตัวนี้ ก็เลี้ยงแหตอนนี้ยังไม่เย็นครับจะเอายังไงก็มาคุยกัน ครับผมสามสิบแรงมากตัวเบิ่มเลย เออ แห้งๆครับตัวนี้แห้งอีเหลีย
อะไรเบา
เสียงโคตรนิ่มเลยว่ะ
ยังไหน
เออ เสียงยังนิ่มไม่หอนไม่ดังครับ ไม่มีหอนเลยครับนี่ไง โอ้น่ะ เงียบครับ ให้ชั่วโมงทำงานเนาะ โอ้ยดินมันแตก ในชั่วโมงทำงานตัวนี้มีจอมีอะไรให้ดูมาเลยนะครับมีเกียร์ความร้อนเกียร์น้ำมันวัดรอบ ชั่วโมงทำงาน เก้า
เก้าร้อยหกสิบเก้า
เก้าร้อยหกสิบเก้าชั่วโมง ตัวนี้ชั่วโมงทำงานเท่าไหร่นะ อ๋อตัวนี้ก็มีจอเหมือนกันครับ มีความร้อนเกียร์น้ำมัน วัดรอบ ดูครับพันสองร้อยชั่วโมง อ่าเบอร์โทรติดต่อศูนย์ แปด สอง แปด เจ็ด สี่ เจ็ด สอง ห้า ศูนย์ครับช่างรวงเกษตรแทรกเตอร์นะครับผม อ่าแมคโครเล็กรถตากลานรถเรามีเยอะแยะให้เรียกมากมายครับผม อ่าตอนนี้เดี๋ยวจะมีราคาพิเศษให้ราคาเริ่มต้น สี่หมื่นห้าพัน นะครับมาดูเอาแต่เราไม่แจ้งว่าเป็นคันไหนแต่ไปใช้งานจริงได้เลยครับแต่รู้ว่าเป็นมิซูครับผม สี่หมื่นห้าพัน บาท มาเอาเลยครับรถเล็กนู้นครับ บี หกพัน บี เจ็ดพัน หกพันหนึ่ง เจ็ดพันหนึ่งมีหมดครับผมอ่า บี เอ็กซ์ บี หนึ่งสี่ศูนย์สองอะไรมีหมดครับ ครับสวัสดีครับ